สวัสดีคุณวิปัสสนาแม่นึกว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะเนี่ยโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยตั้งใจว่าจะแบบว่าทำการลงคลิปที่มีคนเนี่ยเขาไปดาวะศาสนา แต่ว่าเขาเกิดความท้อแท้แล้วก็อยากจะออกจากอิสลามอ่ะก็จะมาแชร์วิธีการทิกแล้วก็พูดคุย แต่เผอิญว่ามีน้องนะครับผมเขาได้ทำการแคปโพสต์ของคุณวิปัสสนาเนี่ยที่เขาได้เปลี่ยนชื่อไปเขาคือคนที่ออกจากศาสนา แล้วก็ไปทำการด่านบีอะไรที่มันเป็นข่าวเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ไม่ได้เป็นข่าวดีเป็นข่าวในหมู่มุสลิมเราที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันเลย วันนี้นะครับเขาได้ทำการแชร์โพสต์และเขาก็ได้ทำการลงคอมเมนต์ว่า มีเพจพี่บางบอกว่าฉันกุเรื่องที่ญาติพี่น้องทำร้ายร่างกายฉันแต่เด็ก มาดูข่าววันนี้เป็นไง มีผู้หญิงปากีสถาน ซึ่งฉันก็เป็นลูกผสมปากีสถาน ถูกญาติทำร้ายร่างกายเช่นกัน และมีมากกว่า 1,000 คนที่ถูกฆ่า และใครที่บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับศาสนามาอ่านข่าวนี้ น้องชายฆ่าพี่สาวเหตุเกิดจากเรื่องศาสนา ก่อนอื่นนะครับผมคุณวิปัสสนาเนี่ย คุณน่าจะไปดูคลิปผมนะ คุณจะต้องไปดูคลิปผม แล้วคุณก็จะรู้ว่าผมไม่ได้บอกเลยว่าคุณกุเรื่อง ผมทำคลิปที่พูดถึงคุณเนี่ยทั้งหมด 2 คลิป 3 คลิปสิคลิปที่ 1 ก็คือคลิปที่คุณนั้นน่ะเป็นคนออกมาพูด และผมก็ได้ทำการโต้ตอบไปในเรื่องของศาสนาที่คุณนั้นน่ะเอาประวัติศาสตร์มาบิดเบือน คลิปที่ 2 ก็คือเป็นคลิปที่ญาติของคุณนั้นน่ะออกมาชี้แจง ซึ่งญาติของคุณเขาบอกมายังไง ผมก็พูดไปอย่างนั้น และผมก็ไม่เคยสรุปเลยนะว่าการที่คุณออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกุเรื่องนั่นนี่นู่น ไม่เคยพูดเลยว่าคุณนั้นน่ะเป็นคนกุเรื่อง ผมพูดในสิ่งที่ญาติของคุณบอก คลิปแรกคุณเป็นคนพูดเอง คลิปที่ 2 ญาติของคุณเป็นคนพูดเอง และคลิปที่ 3 ก็คือผมเนี่ยออกมาแฉว่าคุณนั้นน่ะไม่ได้มีการเกี่ยวข้องอะไรกับองค์กรอปพสส่วนคลิปที่ 4 ก็คือคลิปนี้แหละครับผมนะ ผมเนี่ยไม่เคยบอกเลยว่าการที่คุณพูด เพราะว่าคุณกุเรื่องนั่นนี่นู่น แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือคุณอย่าเอาครอบครัวของคุณมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินครอบครัวของคนอื่น ครอบครัวของคุณมันจะเป็นยังไง ครอบครัวอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย การที่คุณออกมาพูดในคลิปแรกคุณบอกว่านี่นะสังคมมุสลิมมันเป็นอย่างนั้น ผมก็พูดไปว่าผมก็อยู่ในสังคมมุสลิมเหมือนกับคุณ ผมไม่เห็นโดนแบบคุณเลย หรือว่ามาตรฐานครอบครัวผมมันดีกว่าครอบครัวคุณ ก็อย่างที่ผมบอก ผมไม่ได้บอกว่าคุณกุเรื่อง แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณอย่าเอาบรรทัดฐานครอบครัวของคุณมาตัดสินครอบครัวคนอื่น อย่าได้ทำการเหมารวมว่าครอบครัวมุสลิม หรือว่าสังคมอิสลามมันเป็นอย่างนั้นซะทีเดียว สังคมที่คุณเพิ่งย้ายศาสนาเข้าไปเนี่ยล่าสุดนี้ลูกเพิ่งฆ่ายายที่เลี้ยงมาเป็น10 ปี ผมจะพูดได้ไหมว่าเนี่ยสังคมพุทธมันเป็นอย่างนั้น ผมพูดไม่ได้ เพราะว่าครอบครัวที่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นมันก็มี ครอบครัวที่เขาเลี้ยงลูกให้ได้ดิบได้ดีมันก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณพูดหรือว่าสิ่งที่ผมบอกว่าไอการที่คุณมาพูดแบบเนี่ยผมไม่เห็นเคยเจอเลย ก็เพราะว่าผมอยากจะให้คุณรู้ว่าสังคมมุสลิม หรือว่าสังคมอิสลามเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเจอ หรืออย่างเรื่องราวความรุนแรงอะไรที่มันมีต้นตอศาสนาอย่างเช่นเรื่องของที่ผ่านมาก็คือคนที่ห่มผ้าเหลืองแทงกันตายแย่งข้าวบิณฑบาตผมจะพูดได้ไหมว่านั่นมีต้นตอมาจากศาสนา หรือจะเป็นเรื่องของที่เราเจอมาทุกวันนี้ที่แบบว่าทำผิดนั่นนี่นู่นทำผิดตึ๊ดๆๆ ผมจะบอกได้ไหมว่านั่นมันเป็นเพราะว่าเนี่ยศาสนากำหนดให้มันเป็นแบบนี้มันก็เลยมีช่องโหว่ทำให้คนทำไม่ดี พูดไม่ได้ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากศาสนา หรือว่าช่องโหว่ความวุ่นวายที่มันมาจากศาสนาเนี่ยมันมีอยู่ทุกสังคมเลยแหละครับ อยู่ที่เรานั้นนะจะมีสมองสติปัญญาการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะออกไหม ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเจออะไรกับสังคมของคุณญาติมิตร หรือว่าครอบครัวของคุณน่ะ มันเป็นเฉพาะครอบครัวของคุณ ผมจะไม่มีปัญหาเลยถ้าคุณออกมานี่นะ พ่อแม่หนูว่ามันเป็นอย่างนั้นครอบครัวหนูที่เลี้ยงหนูมาปู่ย่าตายายนั่นนี่นู่นบังคับอย่างนี้ ผมจะไม่มีปัญหากับคุณเลย แต่คุณว่าส่วนรวมไง ผมถึงมีปัญหากับคุณแค่นี้ยังไม่ get อีกเหรอครับ คุณโตกว่าผมนะ อายุคุณมากกว่าผมนะ น่าจะมีความ get มากกว่าผมนะ ผมไม่มีปัญหาเลยถ้าคลิปแรกของคุณนั่นนะคุณไม่ได้ภาพออกมาโดยการต่อว่าหรือว่าพูดแบบว่าภาพรวมของสังคมมุสลิมทั้งหมด แต่สิ่งที่คุณทำนั่นนะคือการที่คุณนั้นพูดแล้วก็เหมารวมสังคมมุสลิม ซึ่งผมก็แค่บอกว่าผมนั้นก็อยู่ในสังคมมุสลิม ผมไม่เห็นเคยเจอเลย ฉะนั้นมันก็เป็นข้อแน่ชัดครับผมว่าสิ่งที่คุณเจอมันเป็นเพราะครอบครัวของคุณ ฉะนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าผมนั้นไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณพูดออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดขี่ทำลงทำร้ายนั่นนี่นู่น เพราะว่าคุณโกหกเพราะว่าคุณกุเรื่องไม่ ที่ผมพูดในคลิปที่ 2 คือสิ่งที่ญาติของคุณเอาออกมาพูด ซึ่งแน่นอนในคลิปที่2อ่ะผมก็บอกไว้แล้วว่าถ้าหากว่ามีใครที่เห็นต่าง หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม ใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราฟังไปแล้วหนึ่งทางของลียา ฟังไปแล้วอีกหนึ่งทางของทางบ้าน ถ้าหากว่า มีบรรดาเพื่อนๆหรือว่าคนที่แบบว่าเคยทำงานอยู่กับลียา หรือจะเป็นฝั่งของแฟนของลียา หรือจะเป็นฝั่งของแม่แฟนของลียา ถ้าอยากจะมาชี้แจงก็ยินดีนะครับผม หรืออย่างคุณก็ได้ ถ้าคุณอยากจะทำการชี้แจง หรือว่าอยากจะทำการออกคลิป คุณก็โทรมาหาผม 0955820513 ผมรอคุยกับคุณอยู่เสมอ รอให้คุณออกมาชี้แจงอยู่เสมอ รอให้คุณออกมาพูดอยู่เสมอ รอให้คุณออกมาแบบว่าทำการนี่นะฉันโดนจริง ๆ ฉันมีหลักฐานนั่นนี่นู่น ยินดีครับผม ไม่เคยปิดโอกาสให้คุณเลยนะ ในส่วนของข่าวเรื่องการทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเนี่ยแน่นอนครับผมมันย่อมมีอยู่แล้ว ในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีคุณไม่ต้องไปดูไกลเลยนะฆ่ากันนั่นนี่นู่น คุณจะบอกว่านั่นมันเป็นเพราะว่าเขานับถือศาสนาอย่างนั้นเหรอเขาถึงฆ่ากัน หรือว่าอะไร อย่างเช่นตัวคุณเนี่ยคลิปที่ 3 ที่ผมได้ลงไปเนี่ยที่คุณบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอปพสคลิปแรกที่คุณไปออกอปพสเมื่อประมาณ 10 เดือน 11 เดือนก่อนเนี่ยคุณไม่ได้มีการพูดถึงพ่อกับแม่คุณเลย แต่หลังจากที่คุณนั้นผิดใจกันเรื่องมรดก คลิปล่าสุดที่เป็นฉากเขียวและคุณใส่เสื้อสีส้มเนี่ย คุณด่าพ่อคุณด่าแม่ของคุณขนาดนั้น มันเป็นเรื่องศาสนาอย่างเดียวจริงๆเหรอ จะต้องให้ผมเทียบคลิปวิดีโอให้ดูไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนะครับผมจะทำการแปะลิ้งก์ไว้ให้บนโพสต์แล้วกันนะไปดูคลิปที่ผมเนี่ยออกมาทำการพูดที่เขาบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอปสแล้วพวกคุณนะครับทุกคนเนี่ยลองดูคลิปในช่วงที่คุณวิปัสสนาเนี่ยไปทำการพูดคุยกับเพจอปพสคุณจะเห็นได้เลยว่าน้ำเสียงหรือว่าการพูดการจาเนี่ยเขาไม่ได้มีการพูดหรือว่าเกี่ยวดองหรือว่าพัวพันเกี่ยวกับแม่การด่าแม่หรือว่าด่าพ่อเลยแต่หลังจากที่มีปัญหาเรื่องมรดกเนี่ยโอ้โหด่าพ่อด่าแม่จัดเต็มเพราะฉะนั้นนะครับย้ำอีกทีว่าผมเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณนั้นน่ะกุเรื่องหรือว่าครอบครัวของคุณนั้นไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณหรอกไม่ผมไม่เคยพูดสิ่งเดียวที่ผมพูดนั่นก็คืออย่าเอาครอบครัวของตัวคุณเองมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินครอบครัวของมุสลิมคนอื่นเขา ทั้งหมดนี้มันอยู่ที่การเลี้ยงดูปลูกฝังและก็สั่งสอนคุณควรที่จะไปถามครอบครัวของคุณว่าเขานั้นน่ะถูกเลี้ยงดูมายังไงเขาถึงได้เลี้ยงดูคุณมาแบบนี้ฝากไว้ท้ายคลิปนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าหากว่าคุณนั้นอยากจะออกมาทำการชี้แจงหรือว่าพูดคุยเรื่องของประเด็นนี้พร้อมเสมอครับเปิดสายรอตลอด24ชั่วโมงโทรมาตี 3ตี 4เนี่ยผมก็ยังรอรับสายคุณอยู่นะจ๊ะคุณวิปัสสนา